ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่อง
ขับรถนะคะเข้ามาทางอบตบ้านโป่ง
ไว้ก่อน
นิดนึงจะมีสะพานนะคะ
ได้เวลาให้ใจพักได้
ครัวสุพรรณถึงแล้วค่ะเบี่ยงขวานิดนึงเข้าไปเลยนะคะ
เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
สวัสดีเจ้า ตอนนี้ถึงแล้วนะเจ้าอำเภองาวนะเจ้าถิ่นกำเนิดเจ้าพ่อประตูผานะเจ้าแหล่งศึกษาภาษีโบราณงามอุทยานถ้ำผาไทยกราบไหว้พระธาตุศรีมุมเมืองงามเรื่องเรื่องพระธาตุไซนอนอนุสรณ์สะพานโยงเจ้าแล้วก็แนะนำเลยเจ้าครัวสุพรรณนะเจ้าตีงาวอาหารอร่อยมาก confirm นะเจ้าเขาเข้าไปตั้งไหนแล้วก็ไปพบกับเจ้าของคนเลยเจ้านะคะก็จะมี generation รุ่นใหม่นะเจ้าน้องป๊อบนะเจ้าเดี๋ยวสักครู่เจ้านี่เลยเมนูแนะนำนะเจ้าปลานิลยำตะไคร้สดนะเจ้าลาบปลานิลหรือปลานิลน้ำตกนะต้มแซ่บกระดูกอ่อนแกงส้มแป๊ะซะคู่สามรส
ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
ของจริงเจ้าของจริง ค่ะอันนี้เป็นครัวนะเจ้าเป็นครัวแบบโอเพนนะเจ้าเนาะเดี๋ยวสักครู่เขาจะได้ไปจิ้มอาหารอร่อยๆที่ครัวสุพรรณอำเภองาวนี่นะเจ้า ตามไปเลย
ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
ตรงนี้ก็คือทางเข้าตีครัวสุพรรณนะเจ้าโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยเจ้าสุดยอด ของเมืองงาว
ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ค่ะนี่เลยเจ้าข้าวต้มจากครัวสุพรรณนะเจ้าว้าน่ากินมากเลยเจ้านี่ร้อนๆนะเจ้าตื่นมาเสร็จนะเจ้าก็มานั่งชมบรรยากาศนะเจ้าพร้อมอาหารเจ้าอย่างเงี้ย breakfast เนาะ breakfast ฝรั่งเปิ้นก็ว่า breakfast นะแต่คนเมืองเขาก็ข้าวต้มนะเจ้าข้าวต้มน่าจะเป็นข้าวต้มหมูยอนะเจ้าข้าวต้มหมูยอเดี๋ยวลองจิ้มดูนะเจ้าเนาะ จัดไปเลยจัดเต็มเจ้าตีครัวสุพรรณเจ้า
ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
เจ้าใกล้จิก็ยังอยู่ที่อำเภองาวนะเจ้าก็เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดลำปางนะเจ้ามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะเจ้าแต่วันนี้เราจะมาแนะนำนะเจ้าสถานที่ ร้านอาหารนะเจ้าก็คือครัวสุพรรณนะเจ้าเดี๋ยวก็มาพบกับเจ้าของเปิ้นเลยนะเจ้าคุณแม่อำนวยนะเจ้าเจ้าของร้านครัวสุพรรณเจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะใช่
คุณแม่อำนวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะทำไมถึงชื่อครัวสุพรรณคะคุณแม่คะ
คือบ้านเดิมเราอยู่สุพรรณ แล้วก็
อ๋อค่ะ
มา ตั้งถิ่นฐานที่นี่ เพราะว่าชอบบรรยากาศชอบพื้นฐานของทางเหนือเนี่ยค่ะ
ขุนเขา อ่าฮะ
มาอยู่ตรงนี้เราได้บรรยากาศที่แบบเราต้องการเราอยากได้แบบไหนเราได้หมด
ค่ะ
บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็เลยมาอยู่มาอยู่แล้วเราก็กะจะทำเป็นที่พักผ่อน
ค่ะ
ผลที่สุดก็เลยว่ามาทำเกี่ยวกับด้านโรงงานอบลำไยมาได้พักหนึ่ง
ค่ะ
และตอนนี้ก็ไม่ได้ทำด้านโรงงานก็มาทำเป็นครัวสุพรรณค่ะ ก็เลยเราเป็นคนสุพรรณเราก็เลยตั้งชื่อว่าครัวสุพรรณ
อืม ครัวสุพรรณซะเลยค่ะ
ค่ะเพราะเราไม่ใช่เป็นร้านอาหารเราเป็นครัวเราทำแบบครอบครัวแบบเอ่อทำกันเองอะไรเงี้ยค่ะกับครอบครัวกับลูกๆกับหลานทั้งสองคนค่ะก็เลยเป็นครัวสุพรรณ
ค่ะ ก็คือแบบว่าทำด้วยใจนะคะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แบบว่าใครมาทานเราก็จะแบบใส่ใจใน
ค่ะ
รสชาติอาหารใส่ใจในวัตถุดิบนะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ค่ะและเสร็จแล้วพอมาอยู่ที่นี่ได้สักประมาณกี่ปีแล้วคะแม่มาตรงนี้
ตอนนี้ประมาณสักยี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปีก็
ค่ะ
ถ้าเป็นคนก็จากเด็กสู่วัยรุ่นจะวัยทำงานเลยเนาะ
<laughs> วัยรุ่นค่ะ
ก็แสดงว่าคุ้นเคยในพื้นที่ของอำเภองาว
ค่ะ
อากาศบรรยากาศแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะสังเกตนะคะว่าที่นี่ที่ครัวสุพรรณนี้บ้านจะไม่มีรั้วนะคะ เจ็ดไร่นะคะเนาะแม่
<laughs> แล้ว ค่ะประมาณเจ็ดไร่ค่ะ
เจ็ดไร่นะคะ
แต่เราทำมันเหมือนแบบเราอยากเห็นเป็นธรรมชาติทุกอย่าง เพราะเราบ้านเราอยู่บนเนิน เราจะมองเหมือนธรรมชาติ เราจะไม่ปิดกั้นอะไรค่ะ
อืมแต่เนินนะคะเนินสวยงามมากเลยค่ะตรงด้านล่างนี้ก็เป็นลำไยนะคะส่วนลำไยเนาะตอนนี้เขาขึ้นพุ่มก็คือว่าจะออกช่อ
ค่ะ จะออกช่อค่ะ
แล้วพอลูกออกมาเสร็จแล้วก็ตัดกิ่งให้มันเป็นพุ่มสวยงามแล้วก็ไปก็มีทุ่งนาแล้วก็เห็นภูเขานะคะภูเขาที่นี่สี่จังหวัดเลย
กำลัง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเชียงใหม่ลำปางแพร่
แพร่
พะเยาค่ะโอ้โหเหมือนเหมือนเป็นแอ่งกระทะนะคะเนาะที่อำเภองาวแล้วก็ให้คุณแม่แนะนำอาหารของทางร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาหารที่ร้านนี่เราจะเน้นคือเราจะขายพวกปลาและกุ้งของทะเลนะคะ คือเราจะมีกุ้งเผา
อืมค่ะ
มีปลา ปลาก็เราจะเน้นปลาทับทิม ปลาช่อน ปลานิล ปลาดุกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปลา แต่ที่ทางร้านจะแนะนำเดิมมากจะเป็นปลายำสมุนไพร
อ๋อเป็นพวกสมุนไพรเข้ามานะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช้สมุนไพร แต่ที่ร้านนี่จะตั้งว่ายำตะไคร้สดค่ะปลายำตะไคร้สดจะเป็นปลานิล
ยำ
ปลาช่อน ปลาทับทิมได้
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกแต่ว่าเราจะอ่าเอาไปทำในของเมนูที่มีสมุนไพรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือยำตะไคร้ปลายำตะไคร้สดนะคะ
ค่ะ เมนู ค่ะ ค่ะ ตะไคร้สดค่ะ เราจะเน้นคือเป็นเครื่องของแบบใช้สมุนไพร
ค่ะ
ส่วนมาก
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าลูกค้าที่มาทานนะคะยืนยันด้วยว่าอร่อยนะคะอร่อยสมกับคำล่ำลือของร้านครัวสุพรรณนะคะนอกจากที่นี่ครัวสุพรรณแล้วจะมีอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีๆแล้วก็เห็นว่ายังมีที่พักด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ เรามีที่พัก แต่เราทำแบบครอบครัวนะคะ แบบว่ายังเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ
ค่ะมีคนดูแล
มีค่ะ
โดยตรง
น้องชายค่ะ
คุณอะไรนะคะ
คุณต๋อยค่ะชื่อเล่นชื่อต๋อย
งั้นเรียก
และคุณราชันค่ะ
อ๋ออ่าสวัสดีค่ะ
ครับดีครับ ครับ
นี่เลยค่ะ
<laughs>
อันนี้คือที่ดูแลห้องพักใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ น้องชายมาอยู่ด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยให้ช่วยดู ดูแลห้องพัก
ด้วยเนาะมีอ่ามีร้านอาหารด้วยแล้วมีห้องพักด้วยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เหมือนเกือบจะครบวงจรเลยเนาะ
ค่ะ
ให้คุณต่อยค่ะแนะนำที่พักนิดนึงค่ะของครัวสุพรรณว่ายังไง
ครับคือห้องพักเนี่ยเราก็ทำระบบครอบครัวฮะแบบอยู่กันอย่างเงี้ยฮะแล้วสามห้องที่เราทำอยู่ข้างบนนี่ก็ห้องหนึ่งก็ห้าร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่สะใภ้เขาก็มีอาหารเช้าให้ด้วย
อ๋อรวมอาหารเช้า
กาแฟ
ครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนสองห้องนั่นก็เป็นห้องของน้องๆนะฮะ
ค่ะ
เขามาขอยืมที่แล้วก็ก่อสร้างแล้วก็เขาบอกถ้าเขาไม่มาก็ให้ใครเช่าไปไม่เป็นไรก็ห้องละห้าร้อยเหมือนกัน
อืม ห้องละห้าร้อยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ครอบครัวครอบครัวนะคะ ที่นี่นะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่อบอุ่นนะคะเนาะ
ทำกันอย่างนี้ ครับ
ค่ะ
แขกมาก็คือได้บรรยากาศด้วยแล้วก็มีที่พักเมื่อก่อนนี่ยังไม่มีเนาะ
ค่ะเมื่อก่อน
ไม่มี
เนาะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะตอนนั้นตอนนั้นที่มายังไม่มีนะคะ แต่ตอนนี้มีที่พักแล้วนะคะ ก็ต้อนรับทั้ง แขกในพื้นที่แขกต่างพื้นที่นะคะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้หมด
ก็ ได้หมดนะคะ
โทรเข้ามาติดต่อได้เลย
ค่ะคุณต่อยดูแลโดยตรงเลยนะคะ
ครับก็เวลาผมมาทางนี้ผมก็ดูแลเวลาไม่นั่นก็พี่สะใภ้ก็ดูแล
อ๋อค่ะสรุปแล้วถ้าท่านมามีคนดูแลตลอดค่ะ
<laughs> มีฮะ
ไม่คุณต่อยก็คุณแม่อำนวยนะคะแล้วก็ยังจะมีน้องป๊อปอีกนะคะ
ฮะ เอามา
ค่ะ
พอดีตอนนี้น้องป๊อปดูแลอาหารให้แขก
น้องป๊อป
นะคะที่มาทานอยู่เดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้พบกับน้องป๊อปนะคะ ครัวสุพรรณนะคะมีอาหารอร่อยอร่อย นอกจากอาหารอร่อยอ่านะคะก็ยังมีผักปลอดสารพิษนะคะใช่ไหมคะน้องป๊อป
ใช่ครับผมอันนี้
ค่ะ
<coughs> เป็นผักไฮโดรโปนิกเราปลูกเองทำเองเห็นไหมฮะ
อืม
ปลูกใช้ฟองน้ำใช้อะไรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักธรรมชาติ ผักกรอบ สดอย่างมะละกอเราก็มีของเราอยู่ในสวนเห็นไหมฮะลูกใหญ่ก้านยาวเห็นไหมโอ้โหเรามาในเด็ดใหม่ๆยังเปื้อน
โอ้ เปิ้นยาง
เปื้อนยาง <laughs> อันนี้สดจริงๆผลไม้
อันนี้สดจริง
อันนี้จะเป็นของชาวบ้านปลูกเราก็ช่วยเหลือเกษตรกรคือเอามาปลูกไปมามาขายมาฝากขายได้
ๆค่ะ อ๋อ
ใครที่มีพืชผักของชาวบ้านก็เราก็รับซื้ออันนี้เราก็ปลูกมาทานผักสดๆได้สบายครับ
อันนี้อันนี้แบบว่า
กรอบ
ทานได้เลยนี่นี่นี่ค่ะ
ทานได้เลย
อืม
ต้นสวยไหมฮะอันนี้ก็หมดไป
อันนี้อันนี้ green oak อันนี้ red oak และนี่ผักอันนี้ผักสลัดนะคะโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะ
เออโออันนี้สลัด เห็นไหมฮะสวยไหมฮะ
เดี๋ยวน้องป๊อปนะคะจะพาไปดูแปลงผักซึ่งใช้เป็นส่วนประกอบของที่ครัวสุพรรณนะคะรับรองสุดยอด
เออ เป็นแปลงผักไฮโดรโปนิกนะครับผมเอาไว้ ปลูกใช้ในร้านเวลาลูกค้าท่านใดที่มาทานอาหารจะได้ผักสดๆปลอดสารเคมีปลอดสารพิษไปทานสดๆได้เลยหรือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้ตามสบายครับผมตามสะดวกชอบเพราะเราจะ ดูแลเอง ถอนให้เอง
ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องเที่ยว
เราก็จะปลูกสารเคมีเห็นไหมของผมน้ำที่นี่จะเป็นในลักษณะธรรมชาติจริงๆจะมีสีไม่ใสรากจะไม่ขาวมาก จะมีตะไคร่น้ำแต่เป็นผักสดน้ำ ปลอดภัยครับผมที่นี่ แตงกวาของเราก็กำลังออกดอกออกผลให้นะครับผมขอโทษนะครับพอดีอยู่ใต้ต้นแอบซ่อนลูกสวยๆมาเห็นไหมฮะ ลูกใหญ่กรอบหวานทานได้เด็ดได้ครับผม เราจะมีปลูกไว้ให้ท่านมาชมมาทาน มาเด็ดได้ตามสบายครับ
ใครจะทำให้หุ้นโตใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลา
เรา ดอกแค ตะไคร้เรามีปลูกไว้อยู่ตลอดครับผมปุ๋ยอินทรีย์นะเป็นปุ๋ยหมักของร้านเราเป็นร้านอาหารเราจะใช้เศษวัชพืชหรือว่าผักที่เราไม่ได้ใช้รองจานหรือว่าหั่นผักเศษที่เหลือเป็นรากเป็นอะไรแล้วก็จะมาลงเป็นถังใส่ถังไว้แล้วผักของผมก็จะใช้ปุ๋ยพวกนี้พอได้ระยะเวลาก็เอาไปใช้เป็นปุ๋ยให้เป็นผักสดกรอบไม่มีเคมีครับผม
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า อุ้กำลังได้กับเจ้าโอ้จากไหนเจ้าครอบครัวน่ารักมากเลยน่ารัก
ได้เจ้า
ถ้าถามผมได้เลยคุณเวท
จากจังหวัด
ลำปางนะเจ้า
จังหวัดลำปาง
เจ้า อ่าบ้านอยู่ในเวียง
บ้านอยู่ในเวียงนะเจ้าดูอาหารนะเจ้า
หมดทุกอย่างเจ้า
หมดเสียง <laughs> วันนี้สั่งอะไรอย่างของเจ้า
ผ้าหมูเจ้าอันนี้ลำเพราะว่ารสชาติจะจะครบรสนะเจ้า
เจ้า
เจ้า
แล้วก็มี
มีต้มยำแป๊ะซะ
ต้มยำเปซ่า
แล้วก็ กุ้งชุบแป้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอดกุ้งฝอยนะเจ้าเนาะ
อัน เป็นกุ้งเป็นตัวตัวเลยเจ้า
อ๋อเจ้ากุ้งชุบแป้งทอดเจ้า
อันนี้สั่งมาสองจานเลยเพราะลูกเบากินอะไรอย่างไปได้เลยเนี่ยกินกุ้งอย่างเดียว
แล้วก็ลูกสาว
กินได้ทุกอย่างอร่อย
อร่อยนะคะ ลูกจากร้านนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อก็เพื่อนเพื่อนแนะนำมาผ่านมาทางจังหวัดพะเยา
ค่ะอำเภองาว
เชียงรายก็ให้แวะขากลับให้แวะกินร้านครัวสุพรรณ
เจ้า
ก็เลยแวะเข้ามา
อาหารอร่อย
อร่อย
อ๋อ นั่นคือ
มาตรฐานได้มาตรฐาน
ปากต่อปากบอกกันนะเจ้า
ครับ
สุดยอดอาหารอร่อยต้องครัวสุพรรณอำเภองาว
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าก็รอให้คนเขายืม